สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดต ลูกไก่นะครับ พ่อเยียขาวนะครับ แม่เป็นบิ๊กกัฟนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด7ตัวนะครับ ตัวผู้ที่เห็นนะครับ จะมี4นะครับ4 ถึง 5เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไก่อายุประมาณเดือน หน่อยๆนะครับ นี่ครับ พ่อเจ้าเยียขาวนะครับ แม่มันบิ๊กกัฟมหานครเยียแสนนะครับนี่ครับทั้งหมด7ตัวนะครับ ตัวผู้4 ถึง 5นะครับ ยังไม่จับดูนะครับ เพราะว่าไก่มันเปลียวนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับความสมบูรณ์นะครับนี่ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ